สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Lloyd Style นะครับ วันนี้มาพบกับรายการ The Real Talk รายการยังไงครับคุณริช
รายการที่เราจะมาพูดเรื่องจริงในทุกประเด็น
อ่า วันนี้อ่าก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะกับผมแล้วก็คุณริชนะครับ
ครับผม
วันนี้หัวข้ออะไร
หัวข้อที่เราจะมาพูดเป็นประเด็นในวันนี้คือ Dark Side ของวงการ e-sport
อืม ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้นะฮะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะไม่เคยพูดออกสื่อ เพราะว่าเวลาออกสื่อเนี่ยก็จะพูดแต่เรื่องดีๆกัน
ใช่ ใช่
โอเค ส่วนตัวผมเนี่ยคือผมได้ยินมาหลายคนแล้วครับว่า เอ้ย ด้านมืดวงการอีสปอร์ตมันเป็นยังไง เป็นยังไง เนื่องจากผมอยู่ในวงการนี้มานานนะฮะ
อืม
แล้วก็แบบมีเพื่อน
ครับผม
เอ่อ แล้วก็เคยโดนเองหรือว่าอะไรค่อนข้างจะเยอะครับ
อืม
อ่า
คือ Dark Side นี่ก็เป็นเรื่องที่ คือมันคนที่มองจากภายนอกไม่รู้อยู่แล้ว
อืม อ่า ไม่รู้อยู่แล้ว เพราะว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องภายใน
ภายใน
เพราะว่าไม่อยากบอกใครอะไรเงี้ย
ถูกต้อง อ่าใช่
เพราะมันจะอาจจะมีผลกระทบที่ไม่ดีอะไรเงี้ยตามมา
ใช่ครับ
ก็ประเด็นแรกเลย
อืม
พี่บอสคิดว่า เอ่อ วงการ e-sport เนี่ยในสมัยก่อน ดีหรือยัง
ในสมัยก่อนมาถึงปัจจุบันนะ ผมว่าในสมัยก่อนน่ะ ค่อนข้างจะเพ้อฝันนิดนึงนะ เพราะว่า
ยังยังไงฮะ
อ้าว ก็แบบ ถ้าเราไปทำทีมใช่ไหม เราก็เหมือนไปหลอกเด็ก
อืม
เรายังไม่มีเงินเดือน ยังไม่มีอะไรหรือเปล่า สิ่งที่ผมรู้สึกนะ
อ๋อ
แล้วผมก็เคยโดนด้วย ก็คือ
อืม
เหมือนแบบขายฝัน แต่ผมว่าดี ผมว่าดีอย่างหนึ่งตรงที่นักกีฬาทุกคนเนี่ย คือเขาตั้งใจไม่ทำเพื่อเงินกันสักคนเลย
อืม อ๋อคือ
แรกๆนะ คือแบบ
อืม
ชัยชนะอย่างเดียว
อืมก็คืออยากมาแข่ง
มันก็เท่อีกแบบ อ่ะ ก็เท่อีกแบบ อยากมาแข่ง เฮ้ย อยากชนะ อยาก เอ้ย เป็นที่หนึ่งว่ะ ทุกคนก็จะตั้งใจแบบตั้งใจมากๆ
อืม แต่สมัยนั้นก็คือแต่ละคนที่มาแข่งเนี่ย
อืม
น่าจะยังเป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นอยู่เลยไหม
เด็กๆวัยรุ่นอยู่เลย ก็น่าจะอยู่ร้านเกมมั้ง สมัยนั้นนะ
อ
แต่ละที่ก็จะมีแบบ
ืม
เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าบูทแคมป์ บูทแคมป์น่ะ คือ
อืม
ร้านเกม
ผมเมื่อก่อนเป็นร้านเกม
ใช่ เมื่อก่อนเป็นร้านเกมก็จะนั่งติดกันห้าเครื่อง
อืม
แล้วก็ซ้อมกันอะไรเยอะ
อืมก็คือก็ไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิดเท่าไหร่
อ่า แต่ในปัจจุบันก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ เติบโตค่อนข้างจะเยอะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย
อืม
เอ่อ คนดูก็เริ่มมีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต มีย้อนหลังให้ดู มีอะไรนั่นนู่นนี่นั่น ก็ค่อนข้างจะดีครับ ในปัจจุบันก็มีทีม มีสังกัดกันแล้ว
อืมต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยคือมันยังไม่บูม
อืมมันจะไม่บูมขนาดนี้
ขนาดนี้ ก็คือคนที่เข้ามาทำวงการอีสปอร์ตเนี่ย
อืม
เขาก็ยังแบบไม่มีไม่มี structure ที่แบบดีๆอะไรเงี้ยยังยังไม่รู้แนวทางในการทำ
อ่า ใช่
อืมแล้ว คิดว่าปัจจุบันเนี่ย ดีพอหรือยัง
คือปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันก็มีทีมที่ดี เออมันก็มีค่อนข้างจะเยอะนะครับทีมที่ดีนะครับแต่ว่าทีมที่ไม่ดีมันก็มีเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นเอ่อ
อืม
เจอเจ้าของทีมที่แบบ ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ e-sport หรือว่าทำทีมเพื่อที่จะเอ่อประสบความสำเร็จเลย
อืม อืม
มาถึงตั้งคอมห้าเครื่องบ้านหลังนึง
อืม
อาจจะเป็นบ้านไม่ดีมากด้วยตั้งคอมห้าเครื่องแล้วก็ให้นั่งเล่นให้ซ้อมแล้วก็ให้ชนะ
อืม
ซึ่ง มันเป็นไปได้ยากมากเพราะว่า ระบบทีมจริงๆเนี่ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่าง
อืม
อย่างเช่นเอ่ออยู่บ้านดีไหม
อืม
สะอาดไหม
อืม
เอ่อตารางดีไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมีหลายๆแบบ
อืมคือ
ค่อนข้างจะเยอะ
คือ อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือมีผล
อืม มีผล
อืม
ทุกๆคนเลยโค้ชผู้จัดการเจ้าของทีมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มีผลหมด
อืม
คือมันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ ได้รับชัยชนะ
คือเหมือนเซตสภาพแวดล้อมให้ดีมันก็จะแบบมีผลให้
อืม
แบบผลลัพธ์ออกมาดีมากยิ่งขึ้น
อ่า อ่าอันนี้ไม่ได้พูดถึงในกรณีที่แบบเอ่อทีมใหญ่ๆนะทีมใหญ่ๆมันก็ต้องมีมาตรฐานอยู่แล้วแหละ
อืม อ่า
แต่เรามาพูดถึงทีมเล็กๆที่แบบ ใครหลายๆคนเข้ามาเนี่ยแล้วแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อืม
อันเนี้ยเด็กๆอ่ะ น่ากลัวนะ <laughs> น่ากลัวนะสำหรับผมนะ
อืม อืมเพราะว่าแบบอาจจะโดนแบบ แบบมันมีแรงจูงใจอยากแข่งอะแต่ว่าแบบไม่ได้คิดมาให้ละเอียดว่าแบบ
อืม
พอเข้าสังกัดนี้หรือทีมนี้มาอะไรเงี้ย
ใช่
แบบเขามี มี มุมมองเป้าหมายแบบจะพัฒนาต่ออย่างไรอะไรเงี้ย
อืม อืมอย่างแรกเลยนะครับเวลาที่เข้ามาแบบเนี้ย ถ้าเจอทีมแบบไม่มีสัญญาเนี่ยน่ากลัวที่สุดแล้วนะ
อืม
เพราะว่าจะโดนโกงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะแบบ
คือผมขอถามเมื่อก่อนไม่มีสัญญาด้วยเหรอ
เมื่อก่อนไม่มีสัญญา ก็คือจะออกตอนไหนก็ได้เลย
คือ
หลายๆทีมอะ
พอไม่มีสัญญานี้มีเงินเดือนไหม
บางทีมก็ให้เงินเดือนนะแต่ว่า
อ๋อ
ไม่อยากจ่ายก็ไม่อยากจ่ายเลยอะไรแบบนั้นแล้วเด็กก็แบบงงอะ
อืม
งงจริง
อืม
อันนี้คือ
ก็ ก็ก็น่างงอยู่นะ
อดีตนะ
อ๋อ
แต่ปัจจุบันนะหลายๆทีมก็โอเคแล้วแหละก็น่าจะมีสัญญากันแล้วแหละ
อืม แล้วสัญญานี้ช่วยได้ไหม
สัญญาเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็ ช่วยได้แบบ นิดนึงอะ
นิดนึงเองเหรอ
นิดเดียวเท่านั้นเพราะว่าอ่ะสมมติโดนโกงมาจริงๆอ่ะเราจะไปแจ้งความใช่ไหม
อืม
แจ้งความที่ตำรวจตำรวจช่วยได้ไหมล่ะคุณคิดว่า
ช่วยไม่ได้เหรอ
อ่ะอย่างผมเนี่ยเคยเคยโดนโกงใช่ป่ะก็ถ้าไปหาตำรวจอ่ะตำรวจถามเลย
อืม
น้อง
อืม
มาทำอะไรอ่ะ
อืม
เนาะตำรวจถามเสียงงี้เลย
อืม อืม
เสียงงี้เลยน้องมาทำอะไรเออพอดีผมโดนโกงเรื่องในเกมครับ
อืมเพราะ
เรื่องการแข่งขันเนี่ยผมไปแข่งมาแล้วมันไม่ได้เงินครับตำรวจก็บอกเกมอะไรอ่ะ
อืมอันนี้คือสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยนี้แหละ
เอาสมัยนี้นะ
สมัยนี้เลยสมัยนี้เลยตอนนี้เลย
คือตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่นะ
ตอนนี้ก็เป็นอยู่แล้วผมว่าหลายๆท่านก็เคย ประสบปัญหานี้เหมือนกันแบบโดนโกงเรื่องในเกมอะไรเงี้ยไปแจ้งความเฮ้ยตำรวจก็แบบ
อืม
ไม่เข้าใจอ่ะ
แต่มันแต่มันก็ค่อนข้าง แบบ ดูเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าแบบ พอไปพูดแบบแบบเรื่องเกมแล้วเรายิ่งเป็นเด็กอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ทำให้แบบเหมือนเป็นเรื่องแบบเด็กตีกันอะไรอย่างงี้มากกว่า
เออ เออก็แบบเฮ้ยโดนโกงในเกมเหรอเกมอะไรอ่ะพอบอกเกมไป เออไม่เคยเล่นอะไม่เคยเล่นอ่ะเออ
อืม เขาก็
เสียงแบบนี้เลย
แล้วเขารับเรื่องไหม
เขารับเรื่องนะแต่ว่าเขาก็ตามไม่เป็นอ่ะคือแบบ
อ๋อก็เหมือนรับๆไว้ทำหน้าที่เขา
เออเหมือนทำไม่เป็นอ่ะ
<laughs>
อันนี้ประสบการณ์โดยตรงหรือว่าคนรอบข้างก็บอกผมนะว่าแบบ
อืม
เฮ้ยต่อให้โดนโกงมาเนี่ยแจ้งตำรวจไปก็ไม่ช่วยอะไรเพราะว่าตำรวจไม่รู้เรื่อง
อืม อืม ก็จริง
เออจริงไหมล่ะ
อืม
อ่าแล้วเนี้ยแบบเนี้ยมีสัญญาไว้ก็ ช่วยยากปะ
อืมก็ยาก
เออไปแจ้งใครอะตำรวจช่วยไม่ได้อะแจ้งใครอะ แจ้งใครดี
อืม นั่นดิ งี้คิดว่าควรมี ควรมี กฎหมายเพิ่มเติมกับ e-sport ไหมเนี่ย
ผมว่าควรมีคนรับเรื่องแบบนี้นะเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะเลยหมายถึงแบบโดนโกงในเกมอย่างเงี้ยโอ้โหวันหนึ่งเป็นกี่เคสอะ
อ๋อ
โดนโกง
อืมอันนี้ไม่ได้รวม
เงินรางวัลโดนโกงเงินเดือนโอ้โหแบบเต็มไปหมดอะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงเลย
ก็คือ
ก็คืออะไร
โดนโกง
เออ
อืม แล้วคิดว่ามีทางแก้ไหม
ก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันอยากให้มีแบบใครรับเรื่องอะสัก เป็นแบบหน่วยงานรับเรื่องก็ได้
อืม
แล้วก็หาหลักฐานมาเพื่อจับอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีนะอยากให้มีนะในสังคมปัจจุบันมันค่อนข้างจะ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
ก็คือเกิดขึ้นบ่อยด้วย
อืม
อืมแล้ว พี่บอสว่า อีสปอร์ต ในไทยเนี่ย
อืมฮึ
กับต่างประเทศ
อืมฮึ
แตกต่างกันเยอะไหมหรือว่านิดหน่อย
คือต้องบอกก่อนนะว่าในไทยเนี่ยมันเพิ่งมาเติบโตนะต่างประเทศหลายๆ
อืม
ประเทศเนี่ยเขาก็ค่อนข้างจะมี วางระบบไว้แล้ววางโครงไว้แล้วว่าจะเป็นยังไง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 
อืม ก็คือเขาเริ่มมานานแล้วด้วย
อย่างเช่นแบบ เอออย่างเช่นแบบเออไอเกมที่ผมแข่งอยู่เนี่ยมันบางทีมันก็ ผมไปผมได้ไปใช่ไหมบางทีมัน เขาก็บอกผมมาว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นนักกีฬานะมีเงินเดือนให้จากทางบริษัทเลยนะเขาจ้างมาแข่งนะเอ่อดูแล
อืม
เอ่อภาพลักษณ์ด้วยไม่ไม่ toxic ไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็จะให้เงินเดือนมาแค่มาแข่งก็ได้เงินละ
มันก็
ยังไม่ต้องมีเงินแข่งขันเลยจ้างแข่งเลย
ก็คือปกติก็ต้องเป็นกันไหม
เออผมว่าเป็นอย่างนั้นก็ดีเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยอยู่ในกฎเกณฑ์เดียวกันทั้งหมด อ่ะ
อืม
มาพูดถึงนักกีฬากันบ้างดีกว่าคือนักกีฬาเนี่ย ในมุมมองคุณริชเป็นยังไงบ้าง
นักกีฬา
อือฮึ
ก็ สำหรับผมนะก็คือเป็นนักกีฬาเนี่ยคือเป้าหมายของนักกีฬาเลย
อืม
คือ อยากที่ จะชนะทำผลงานได้ดี
อือฮึ
แล้วก็ ก็ตั้งใจซ้อมเหมือน พอเป็นนักกีฬาแบบมืออาชีพเลยไหม
อืมมืออาชีพเลย
ก็คือก็ต้องทุ่มเทแบบเต็มที่อ่ะเหมือนทำนี้เป็นงานของเราไปเลย
อือฮึ อือฮึ
อืมประมาณนี้
อ่าโอเคแล้วถ้าได้แบบได้แชมป์แล้วอะ อ่ะสมมติแข่งมาชนะทุกแชมป์อะ แล้ว คุณจะทำอะไรต่อ
ขออันดับแรกเลย
ทำ
ขอชนะก่อนเลยนะ
อืม
ดีใจก่อน
ดีใจก่อน
ขอดีใจก่อนผมแบบ
เออดีใจ
ยิ่งถ้าเกิดเป็นรายการใหญ่ๆเงินรางวัลเยอะอีก
อืม อืม
โอ้โหกรี๊ดเลยกรี๊ดลั่นบ้าน
ชิลเลย
อืม
ไม่ซ้อมละ
ก็ขอพักเบรก
เอา
เรียกว่าขอพักเบรกก่อน
โอเค ผมจะมาพูดในมุมมองผมนะคือคนไทยส่วนใหญ่นะผมมองว่าเป็นคนที่เล่นเกมเก่งมาก
อืม
คือฉลาดหลักแหลมแล้วก็มีไหวพริบเอ่อมีแบบ
ใช่
วิธีเอาเปรียบคู่ต่อสู้หรือว่าเอาชนะคู่ต่อสู้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะ
อืม
แต่ผมว่าวินัยคนไทยเนี่ยหลายๆท่านเลยที่ผมอยู่วงการนี้มานานนะ
อืม
คือแบบผมได้ฟังเรื่องราวมามากมายถึงแม้ถึงแม้ผมแบบอาจจะไม่ได้รู้เองมากมายนะแต่
แต่ก็ได้ฟังมา
โอ้โหได้ฟังแบบเยอะมากเยอะแบบ
อ่า
หลายปีอ่ะ ก็คือนักกีฬาส่วนใหญ่เนี่ย ตอนไม่มีตังค์
อืม
จะเล่นเก่งมาก
ก็
คุณว่าจริงไหม
ก็จริง
จริงไหม
ก็คืออันนี้ผมเห็นด้วยเลย
อืม
ก็คือเหมือนดิ้นรนอ่ะอยากชนะอยากได้เงิน
อืม คุณก็เป็นไหม
เป็นดิ
<laughs> อ่ะคือเวลาที่ เอ่อที่เราไม่มีตังค์ใช่ไหมแล้วเราเหมือนมาวงการใหม่ๆเนี่ยเราก็แข่งเราอยากได้เงินอยากประสบความสำเร็จ
อืม
แต่พอขึ้นไปแล้วเนี่ยหลายๆคนนะ ไม่ซ้อมละซ้อมน้อยลงแรงจูงใจน้อยลงเอ่อ
อืม
มีเงินไปเที่ยวดีกว่า
อืมก็เหมือน
อะไรอย่างเงี้ย
ก็เหมือนพอเริ่มมีแล้ว
อืม
แล้วแบบยิ่งแข่งชนะไม่มี แบบเริ่มรู้สึกว่าไม่แพ้แล้ว
อืม อืม
ก็เริ่มหย่อนยาน
หลายๆท่านเป็นอย่างนั้น
อืม
นักกีฬาไทยส่วนใหญ่
อืมเออก็จริง
ผมให้ส่วนใหญ่เลยเพราะว่า เอ่อความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันสำคัญมากนะกับการแข่งขันนะครับคือเจ้าของทีมอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่รู้นะ
อืม อืมเขา
มาดูแค่ผลงานเฮ้ย
ใช่
เฮ้ยแข่งดีว่ะ
เออ
ว่าแต่จริงๆหลังบ้านอาจจะแบบ ไม่ทำอะไรเลยหรือว่า
ส่วนใหญ่
อะไรอย่างเงี้ย
อืมคนที่ เขามาทำทีมเขาก็
อืม
ส่วนใหญ่เขาก็ขี้เกียจมานั่งดูทุกอย่างแหละเขาก็คงดูแบบผลลัพธ์อะ
อ่า ใช่
ออกมาดีเขาก็โอเค
อ่าใช่
อืมแต่พอเรียกว่าอะไร
แต่พอแข่งมาไม่ดี
พอแบบพอเริ่มแบบมีคนสู้ได้แล้ว
อ่า เด็กรุ่นใหม่ที่แบบไฟแรงขึ้นมาปุ้ง
แบบ อืม
ขึ้นมา
มันก็แบบ อาจจะทำให้ ดีดตัวกลับขึ้นไปยากขึ้น
ใช่ ค่อนข้างยากเพราะว่าหมดแรงจูงใจไปแล้วเคยได้สิ่งนั้นมาแล้ว
อืม อืม
อันนี้ผมว่าหลายๆ
อืม
ทีมหรือว่าหลายๆท่านก็คงเป็นอยู่
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย บทบาทของโค้ชค่อนข้างจะสำคัญ
อืม
โค้ชเป็นคนดูแลในส่วนตรงนี้ด้วย หรือว่าคนในทีมที่จะต้องคุมเด็กให้อยู่
อืม อืม
อันเนี้ยสำคัญ อ่ะประสบการณ์คุณเนี่ยเคยเจอโค้ชแบบดีๆไหม
จากผมเลยเหรอโค้ชเหรอ
อืม อืม
ก็ คือ แบบโค้ช อย่างผมเจอก็คือโค้ชไม่ดุอ่ะก็แบบ
อ่าใช่
เออก็คือแบบ ก็ค่อนข้างฟังหูไว้หูอ่ะ
อ่า
อืม
คือต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเคย
อืม
ได้ไปต่างประเทศหลายครั้งก็จะเอ่อบางทีไปบูตแคมป์บ้านคนอื่นอย่างเงี้ยไปบ้านแบบ
อืม
ในเกาหลีอะไรเงี้ยก็จะเห็นโค้ชของเขาเนี่ย
อืม
ซึ่งเด็กทุกคน respect จัดๆเลยอะ
อืม
คือไม่ฟังคือเปลี่ยนออก
เออ
ไม่ฟังคือเปลี่ยนออกไม่ฟังคือเปลี่ยนออก
จริงๆโค้ชควรมีอำนาจเยอะเลยใช่ไหม
คือต้องสูงสุด ในการจัดการเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชจึงสำคัญมากๆแต่ผมมองสำหรับตัวผมมองนะโค้ชคนไทยอ่ะเหมือนเพื่อนเกินไป
นึก เออ อืม
อ่ะแบบเฮ้ย
เอาคนคนไทยติด friendly
เฮ้ยน้องวันนี้กินอะไรเฮ้ยเดี๋ยวเลี้ยง
เอ้ย
เฮ้ย จบนี่ปาร์ตี้กัน
<laughs>
เฮ้ยอย่างงี้
คุณเอาเรื่องจริงมาพูดเลยฮะ
เออเอาเดี๋ยว real talk
<laughs> อืม
จบนี่ไปไปกันส่วนใหญ่อาจจะคุมเด็กไม่อยู่แล้วเด็กอ่ะ
อืม
จะโชว์แบบโชว์เซียนอ่ะโชว์แบบ โชว์ซ่า
เออก็แบบเหมือนเพื่อนกันอ่ะ
อ่ะ แล้วแล้วเรื่องแบบเนี้ยคือเจ้าของทีมบางทีมก็ไม่รู้ไง
อืมใช่
คือเขาลงแต่ตังไงลงตังปุ๊บ
แล้วอ่า
บางทีก็น่าสงสารเหมือนกันที่แบบลงมาแล้วแบบ ทุกคนไม่เต็มที่อ่ะ
อืม
นักกีฬาหลายๆท่านก็แบบเล่นเอาเงินเฉยๆ เข้าใจปะไม่ได้หวังชัยชนะผมอยากให้ทุกๆท่านเนี่ย
อืม
เอ่อควรมาดูอะไรแบบนี้หน่อยเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าทำอย่างเงี้ยมันตลก <laughs> สำหรับคนที่รู้นะคนที่รู้ว่ามันตลก
แล้วงี้พี่บอสคิดว่าอันจริงแล้วมันคือความผิดใคร ความผิดผู้เล่นที่
อ่ะผู้เล่นส่วนหนึ่ง
อืม
แต่ผมว่าไม่ใช่ทุกทั้งหมดอะเพราะว่าผู้เล่นอ่ะบางคนเขาก็ยังเด็กใช่ไหมมาถึงก็ไฟแรงปุ๊บแชมป์ปุ๊บเอ้ยมีตังค์แล้วก็เลย
อ่า อืม
เขาไม่รู้ไงว่าเอ้ยควรพัฒนาด้านจิตใจด้วย
แล้วอย่างนี้จริงๆแล้วเนี่ย หน้าที่ตำ
ด้านจิตใจด้านความคิด
หน้าที่ตำแหน่งโค้ชเนี่ย ควร ต้องมีแบบหน้าที่ทำอะไรบ้าง
อืมผมว่าส่วนใหญ่คือหัวเหมือนหัวใจของทีมอะ
อืม
อ่ะคืออย่างแรกเลย เออเวลางานคืองานเวลาเล่นคือเล่น
อืม
อ่ะโค้ชต้องบอกก่อนนะมันมันมีหลายแขนงมากเลยคือแบบจะเป็นแนวด้านข้างในเกมเลยก็ได้
อืม
หรือจะเป็นแนวแบบนอกเกมก็ได้แล้วเขาก็หา analysis มา ถ้าเป็นแนวนอกเกมมันก็ได้
อ๋อ ก็คือต้องมีเหมือนอันในสื่อก็คือเขาเรียกว่าอะไรมันคือตำแหน่งวิเคราะห์
ตำแหน่งวิเคราะห์เกี่ยวกับเกมแล้วก็อธิบายเกมแล้วก็แบบให้โค้ชตัดสินใจว่าเป็นยังไง
อืม อืม ก็คือถ้าเกิดเป็นโค้ชแล้วทำหน้าที่ในเกมไม่ได้ก็คือต้องมีเพิ่มคนหนึ่ง
อืม ใช่ หลายๆท่านอ่ะอาจจะเจอว่าเอ้ยเออ เจอโค้ชละ เอ้ยโค้ชคนนี้พอใช้ได้ว่ะ
อืม
แต่ว่านอกเกมไม่ได้เลยผมว่ามันก็เอาไม่อยู่นะ
อืม
อาจจะไปได้ดีแต่ว่าก็อาจเอาไม่อยู่นะ พอไปยาวนานนะ <laughs> ไปนานๆอ่ะมันเอาไม่อยู่
แต่ว่า คือโค้ชนี่จากที่ฟังมาก็คือ ต้องมีเขาเรียกว่าอะไร มีความเป็นผู้ใหญ่
ถูกต้อง
สูง
ถูกต้อง
แต่ว่าแล้วงี้ คือพอความเป็นผู้ใหญ่เนี่ย คืออ่าแบบอายุอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้แบบเรื่องแบบนี้แต่ว่า
อ่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าควรมี
แต่ว่า
เอาไม่ใช่มาถึงเด็กสองขวบมาเป็นโค้ช
เออ
เฮ้ยเอาอย่างนี้ดิอย่างนี้ไม่ได้
แต่ เราจะพูดถึงงี้
อย่างนี้ไม่ได้
นี้พูดถึงก็เหมือน
ไม่เอา
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ตลอด
อย่างนี้ไม่เอา
แบบนี้ คือ ส่วนงี้ส่วนใหญ่โค้ชเนี่ย
อืม
ต้องถือว่ามีอายุระดับหนึ่งไหมเนี่ยเพื่อแบบไม่ให้รู้สึกแบบติดเป็นเพื่อนเหมือนกันนะ
เอ่อผมว่า ถ้านักกีฬาเป็นมืออาชีพพอก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้านักกีฬาแบบค่อนข้างจะคุมยากก็ต้องมีอายุนิดนึง
อ๋อ
อย่างน้อยแบบเฮ้ยคุมเด็กได้หน่อยอะ
เพื่อ อืม อืม
ถึงแม้ว่าจะให้เด็กด่าลับหลังอะไรก็
อืม
<laughs> ต้องโอเคให้งานออกมาดีอะ
แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปใช่ไหม
โอเคเดี๋ยวผมจะเล่าในมุมมองผมนะผมเคยเจอโค้ชที่แบบ เอ่อหลายประเภทมากเลยคือผมเจอแบบแนวเพื่อนแนวเพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ ล่าสุดผมก่อนผมเลิกเนี่ยผมได้โค้ชเกาหลีมา
อืมอันนั้นดีไหม
ส่วนตัวผมมองว่าโค้ชเกาหลีเนี่ย คือ มันต่างจากประเทศทั่วโลกแน่นอน หลายๆท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะประเทศเกาหลีคือโค้ชดุมาก ดุแบบดุไม่ไหวแล้วอะ ดุแบบกระชากคอเสื้อต่อยอะ
ตอนแรกผมกำลังถามว่านึกภาพไม่ออกเลยกระชากคอเสื้อเลยเหรอ
กระชากคอเสื้อเลยผมเคยเห็น
เคยเห็นนี่อันนี้คือแบบไปดู แบบทีมอื่นมา
อยู่ในทีมเลย
<laughs> หรือแค่ทีมนะ มีด้านนี้เลยเนี่ย
อย่างนั้นเลยครับแล้วก็เวลาที่ผมไปเอ่อไปบูตแคมป์อะไรเนี่ยผมก็จะเห็นโค้ชเขาทำงานนะเฮ้ยโหโค้ช
อืม
เอ้าเวลาซ้อมทีโค้ชนั่งดูสองสามคนอะ
ผมไม่กดดันไม่กดดันตายเลยนะ
ที่ที่ผมไปดูอะ โอ้โหเด็กน้ำตาแทบร่วง
อ๋อแต่ก็คือ
คือแบบพลาดทีโหดเกินอะแต่ผมว่าอย่างนั้นมันก็แบบเกินไปอะสำหรับ
แต่แต่ว่า
<laughs> สำหรับเราอะ
แต่ผลลัพธ์เขาออกมาดีอะดิ
ผลลัพธ์ก็ออกมาดี
อืม
แต่มันเครียดเกินปะ
อืมอันนี้มันก็
มันก็แล้วแต่
แล้วแต่คนคิดอ่ะ
แล้วแต่คนแบบจัดการทีมนะว่าจะเป็นยังไงนะแต่ผมรู้สึกว่าเครียดเกินนะ
อืม
ประเทศเกาหลีแบบเนี้ย
อืม
เครียดไหม
แต่แต่การแข่งขันเขาสูงมาดิ
ใช่เพราะว่าเขาแข่งกันเอาเป็นเอาตายอ่ะ
อืม
คือแพ้ปุ๊บก็ไม่มีใครจ้างก็ จี จี
อืมเออแต่เขาแบบ คนแบบรอมาแทน
โหเยอะ
อืม
เยอะมากทุกเกมเลย ทุกเกมที่แบบดังๆอ่ะคือแบบ
อืม
อ่อนปุ๊บร่วงไม่มีงานไม่มีเงิน
อืม อืมใช่
แล้วเด็กส่วนใหญ่นะถ้าเออเป็นเด็กที่เรียนอยู่อย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะเออสู้ไอ้พวกไม่เรียนได้อะเอาจริง พวก full time อ่ะ
ก็คือ
มันก็สู้ยากอ่ะ
เออค่อนข้างนอกนอกจากแบบพรสวรรค์แบบ
มัน
เล่นมาตั้งแต่เด็กแหละตั้งแต่ในท้อง
อืม เออ เออ
อันนี้น่าน่าจะพอไหว
เออ เออมันมันก็เลยก็ต้องจริงจังนะครับประเทศเกาหลี
อืม
อ่ะ เรื่องต่อไปที่คุณจะอยากจะถามผม
ผมอยากถาม เกี่ยวกับ dark side ใช่ไหมมันต้อง
ใช่
คือต้องแบบปัญหาที่แบบโหดๆเลย
อืม
คุณ แบบ เจอปัญหาแบบหรือว่าเรื่องของคนอื่นก็ได้
อ่ะฮะ
แบบคิดว่าแบบเป็นปัญหา แบบ โหดๆเลยอ่ะ
ปัญหาโหดๆเลยอ่ะ
อืม
ปัญหาโหดๆเนี่ย ผมมองว่า มันจะมี หลายๆท่านนะที่แบบ
อืม
ผมรู้สึกว่าเขาแบบ เสนอตัวที่อยากอยู่วงการนี้มากๆอ่ะเข้าใจปะคือ
คือคือยังไง
หลายๆท่านที่เข้ามาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าเสนอตัว
อืม เข้ามาอันนี้คือเข้ามาทำอะไร
เข้ามาคุมเข้ามาคุมทีม
อ่ะ
เอาผมรู้สึกว่า
แต่ว่าอยากเข้ามาคุมทีมสปอร์ต
เออ
แต่ว่าไม่รู้เรื่องอีสปอร์ต
เออ อันนี้ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะ
อืม
คืออย่างน้อยอ่ะเคย
อืม
ดูแข่งดูว่าระบบอะไรอ่ะมันก็ยังดีนะแต่ผมว่าคนที่แบบไม่รู้เรื่องเลยแล้วแบบเฮ้ยเข้ามาวงการอีสปอร์ตวะมันคงแบบ
อืม
เป็นวงการแบบ
สนุกสนุกเหรอ
สนุกสนุก
อ๋อเออเพราะว่าเขาคิดว่าเป็นแค่เกม
เออ
แบบ just a game อะไรอย่างเงี้ย
เออ คือเข้ามาปุ๊บโอ้โหแล้วแบบ
เออแต่แต่ที่คุณพูดมานี่
น่ากลัว
ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ เขาเข้ามาได้ไงอะ
เออ ส่วนใหญ่นะครับมันก็จะมาจากแบบเพื่อนๆนักกีฬาอะไรเงี้ยเชิญเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อเหมือนรู้จักกัน
อืม
ก็แบบอ่าเพื่อนที่ชวนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยไม่มีอะไรหรอกแค่เข้ามาดูดูให้หน่อย
อ่าใช่แล้ว
รับตังค์ไป
เออแล้ว เออแนวนี้ก็เยอะแนวนี้ก็เยอะแนวแบบ แนวแบบเหมือนกินตังฟรีอ่ะ
อืม
เออเยอะอันนี้ก็น่ากลัว
คือคือคือยังไงมา
ก็แบบเพื่อนๆชวนมา
คือยังไงได้ตังค์ฟรี
แล้วแบบ เอาก็แบบเออเหมือนยัดตำแหน่งให้สักตำแหน่งหนึ่งอะแต่ทำอะไรไม่เป็นเลยอะเข้าใจปะ
อ๋อ อ๋อ
เอาอย่างเช่นแบบมาแบบผู้จัดการอย่างเงี้ย
อืม
มาถึงแบบไม่ทำอะไรเลยหรือว่าตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่งอะเข้ามาแบบกินเงินเจ้าของทีมฟรีๆอันนี้ก็เยอะ
เออดีว่ะ ผมอยากได้ตำแหน่งนั้นเลย
อืม
มันมันง่ายขนาดนั้นเลยแหละ
ง่ายง่าย คือมันก็มีเหมือนกัน
โห
อันนี้ก็มี
แล้วคนใจเขาไม่รู้เหรอ
ใช่ทีมส่วนใหญ่เขาไม่รู้
โอ้ดีว่ะ
เหลือ
อืม พูดถึงเรื่องเงินแล้วผมแบบ อยากรู้ปัญหาเรื่องเงินอะ
อ่าปัญหาเรื่องเงิน
คือ คือ เมื่อก่อนเนี่ย แบบประมาณย้อนไปหลายเดือนละ
ครับ
มีช่วงหนึ่ง ที่ คุณบ่นเรื่อง ไม่ได้เงินแข่ง
อ่า ใช่ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย
เอาผมไปแข่ง World มา
อ่ะอ่ะคือของปีไหนนี่ของปีไหนปีที่แล้วปะ
สองพันสิบเก้า สองพันสิบเก้าเนี่ย
อ่า
ผมไปแข่ง World มาใช่ไหม ผมแข่งจบละ
อืม
มีสองรายการสองรายการใหญ่เลย เอ็ม เอส ไอ คือเหมือน World กลางปี
อืมใช่
กับท้ายปีแล้วก็มี World Championship เนี่ยผมแข่งมาตั้งนานละเงินผมยังไม่ได้เลย
จากตอนนั้น
แต่ตอนนี้ยังตอนนี้เลย
จนตอนนี้เลยนะ
ยังไม่ได้เลย
อันนี้คือเดือนตุลา
เฮ้อ
ตอนนั้นแข่งประมาณช่วงไหนเดือนพฤษภาใช่ไหม
เออ แล้วก็คิดดูว่า ผมเนี่ยไม่สามารถตามได้อะงงว่า
เพราะว่าอะไร
เอ้า นักกีฬาจะไปตามใช่ป่ะแล้วผมก็ไปตามผมไปตามแล้วนะ
อ่า อืม
เขาก็เหมือนแบบอ่านแล้วไม่ตอบ
อืมแต่จริงๆอันดับแรกเลยคือปกติมันต้อง เวลาได้เงินมาเนี่ย
อืม
ปกติมันต้องเป็นสังกัดใช่ไหม
อ่ะถ้าถ้าเอาแบบปกตินะที่แบบดีที่สุดเลยนะ
อืม
คือเงินน่ะเวลาไปแข่งต้องเข้าสังกัดอยู่แล้ว
อืม
แต่สังกัดอ่ะต้องมีสำรองจ่าย คือแบบ
อืม
อย่างเช่นจะหักไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้
อืม
อย่างเช่นเงินเข้าล้านหนึ่งอย่างเงี้ย อ่ะ สังกัด ให้เด็กไป
อืม
ให้เด็กไปก่อนเลย แล้วที่เหลือก็กินส่วนต่างแต่ก็ต้องรออะไรเงี้ย
อ๋อก็คือปกติแล้วเนี่ย พอเป็นทีมแล้วเนี่ย
อืม
คือ ทุกทีมส่วนใหญ่หักเงินแข่งอยู่แล้ว
อ่าทุกทีมเกือบหมด เกือบหมดไอ้ต้องเกือบหมด
เกือบหมด
ต้องหาเงินแข่งแบบห้า
ส่วนใหญ่
ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็แล้วแต่ทีมว่าเขาคุยกันยังไง
อืมแล้วพอได้มา
อ่าฮะ
เออที่คุณหมายถึงคือให้ทีมเนี่ยจ่ายไปก่อนแล้วก็ให้ทางทีมหรือสังกัดเนี่ย ไป ตามจาก
เอาไปตามเอาเอง
ของจากทัวร์นาเมนต์นั้นเอง
ใช่อันนั้นคือสิ่งที่น่าจะดีที่สุด
อืมก็
สำหรับทุกๆฝ่าย เพราะว่าไอ้ทีมสังกัดอย่างเงี้ยก็ได้ส่วนต่างไปนิดนึงก็ได้
เออ อืม
มันก็โอเคนักกีฬาก็แบบไม่อะไรหรอกเพราะว่า เออได้เงินเร็วอ่ะ
อืมแต่ แต่แต่ก็จริงนะที่แบบถ้าเกิดต้องให้นักกีฬาเนี่ย
อืม
ไปตามเงินแข่งเอง
เออ
แล้วแบบเป็นปกติแล้วนักกีฬาก็ไม่ได้เป็นคนคุยแบบติดต่อเรื่องการไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยละ
ไม่ได้คุณคุยใช่ แล้วทุกวันนี้ผมไม่ตามอ่ะก็คือไม่ได้ตอบไม่ตอบอะไรกันมา
แล้ว
ค่าใหญ่ด้วย
แป๊บนึงนะคือผมแป๊บนึงผมขอเรียบเรียงใหม่ก่อน
อ่าฮะ
ไล่ลำดับเหตุการณ์ใหม่ก่อน
อืม
คือตอนแรก คุณอยู่ทีมทีมหนึ่ง
อ่าฮะแล้วทีมนั้นแตก
อ่ะทีมนั้นแตก
เออ
แล้วทีนี้แล้วคุณติดต่อกับทีมไหมให้เขาไปทวงตังค์
ติดต่อไปแย่แล้วทีมโอ้โหผมแชทไป ร้อยข้อความแล้วมั้ง
อ๋อ
ไม่ตอบไม่อ่าน
ไม่อ่านไม่ตอบด้วยแต่
อันนี้คือทีมที่โกงอะเมกาพูดเลย
อ๋อ
พูดเลยโกงไม่โกง
ขอทีมยักษ์ใหญ่นะเมกา
เออ
แล้ว อ่ะแล้วพอทีมแตกแล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วคุณทวงตังค์ยังไง
เนี่ยทุกวันนี้คือผมก็ส่งอีเมลไปใช่ไหมเขาแบบ
อันนี้ส่งรีเมลไปที่อ่ะคุณแข่งลีกก็คือไลออนแหละ
เออคือตอนแรกผมก็ค่อนข้างจะ เอ่อให้คนที่แบบรู้จักตามอะไรเงี้ย เขาก็แบบเหมือนตามให้แต่เขาไม่ใช่เงินตัวเองอะเขาก็แบบไม่ได้สนใจมากขนาดนั้นเข้าใจปะ
อืมใช่แล้วเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยดิ
เออไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจะตามทำไมอะเป็นผมก็ <laughs> แล้วผมก็
แล้วแล้วคุณตามเองได้ไหม
เนี่ยผมก็พยายามตามเองอยู่ทุกวันนี้
อ๋อ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้
ยังไม่ใช่
อ๋อแล้วช่วงนั้นได้ข่าวว่าคุณไม่ได้เงินเดือนด้วยนี่
เออ เหมือนเหมือนแข่งการกุศลอะ
โอ้เรียกว่าเออถ้าเกิดอ่ะ เอ็ม เอส ไอ
เออ
ถึง อะไรนะ รายการอะไรนะ
World
เออ ก็คือปีเรียกว่าปีหนึ่งเต็มมาแล้ว
ปีกว่าแล้ว
ปีไม่หมายถึงแบบตลอดที่คุณไม่ได้เงินอะ
เออปีนึงเลย ใช่
ปีหนึ่ง
เออ
ถ้าเกิดสมมตินึกภาพนะว่า เป็นเมื่อก่อนอะ
อืมแต่เมื่อก่อน
แบบไม่มีแบบเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย
เออเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยทำไงอ่ะ
เออนี่คุณจะอยู่ไงเนี่ย
เออผมเลยมาอยากแชร์ให้ทุกคนฟังไงว่าแบบเฮ้ยเออรากฐานทีมเนี่ยมันสำคัญนะมันไม่ใช่ว่าเฮ้ย
อืม
อยู่ๆเราอยากแข่งแข่งเลยมันไม่ได้
เออ
มันต้องแบบมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเฮ้ยว่าเขาอยู่นานไหมสัญญาดีไหม
พอ อืม
หรือว่าเขาแบบอยู่แล้วสบายใจไหมอะไรเงี้ย
พอมาฟังอย่างนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะแบบสมมติอ่ะอ่ะสมมติพี่บอสแบบสักสี่สิบมีลูกแล้ว
ใช่ อ่า
ลูกขอมาแข่งเกม
อืม
บอกว่าเนี่ยได้เงินเดือน
อ่าฮะ
เดือนแล้วสักอ่ะเริ่มต้นเลยสักสองหมื่นอ่ะ
อืม
แล้วก็แบบอันนี้ไม่รวมเงินแข่ง
อ่า
บอกบอกมาบอกเป็นลูกมาบอกพี่บอสอย่างเงี้ย
อ่าผมก็จะ ช่วยดูแล้วกันถ้าเขาอยากแข่งจริงๆผมก็จะช่วยดูทั้งหมดเลย
อ๋อ
เพราะว่าผมเคยเคยโดนแล้วก็รู้มาค่อนข้างจะเยอะ
อืม อืม อืม
หลายๆจากหลายๆท่านนะ
อืม เรียกว่าค่อนข้างน่ากลัว
อืม
อืม แล้ว พี่บอส มีคำแนะนำไหม กับคนที่ จะเข้ามา สู่วงการอีสปอร์ตเนี่ย
อย่างแรกเลยนะครับคือเราต้องดูก่อนครับว่าเฮ้ยเราอยู่ที่นี้เราสบายใจเปล่า เราอยู่กับเพื่อนเราเปล่าหรือว่า เราเนี่ยอยู่กับ อยู่ไปปีนึงอะได้หรือเปล่า
อืม
เออคิดอย่างนี้ก่อนเลย
อ่ะ
แล้วก็อย่างที่สองครับดูสัญญาดีๆครับแบบ
อืม
สัญญา ถ้ามันมีเอารัดเอาเปรียบมากอ่ะผมว่าเราอย่าเห็นแก่ตังค์มากเกินไป
อืม
มันค่อนข้างจะเสี่ยง
อืม
แต่ถ้าทีมใหญ่ๆมีชื่อเสียงมีเครดิตเยอะๆก็ไว้ใจได้แหละ
อืม
อันนี้ผมพูดในกรณีที่แบบเอ่อ ทีมเล็กๆที่มาใหม่ๆอะไรเงี้ยแบบน่ากลัวอยู่มันอาจจะแบบไม่ได้มาตรฐานหรือเปล่า
ก็คือ อืม คือ
ไม่มีคนดูด้วยเดี๋ยวมาตรฐานดีหรือเปล่าเข้าใจปะ
อืม เออคือคุณจะบอกว่า ให้ความสำคัญไปกับ ความความแน่นอนอะความชัวร์
ใช่
มากกว่าอย่าไปโลภเยอะแต่
อย่าไปโลภอย่าไปโลภเชื่อผม
<laughs> ผ่านมาแล้วเหรอ
เออ
นี่คือคือคุณให้ priority คือ ให้อะไรนะความสบายใจก่อนอันดับแรก
ใช่
อันดับสองคือดูสัญญาดีๆเหมือนเจ็บมาแล้ว
ใช่ ถ้าไม่มั่นใจก็ถามใครสักคนก่อนก็ได้แบบที่ไว้ใจได้
อืม คือพยายามปรึกษาคนเยอะๆไว้ก่อน
ใช่ เพราะคนสมัยนี้ก็ หลอกๆเยอะก็มีฮะแบบเฮ้ย ไปหลอกนายทุนมาเฮ้ย ได้ตังค์มาล้านนึงว่ะ เดี๋ยวสร้างเด็กหลอกๆมาดีกว่าชวนเด็กๆมาเด็กๆก็หลงกลเลย
อืมโอ้โหก็เงินขนาดนั้นอ่ะเป็นเด็กโหเป็นใครใครก็เอา
ไม่เด็กให้เด็กนิดนึง
เอาให้เด็ก
ให้เด็กนิดนึงพอ
แต่แต่สำหรับอ่ะให้นิดนึงแบบสำหรับ แต่เด็กอ่ะสำหรับเงินนิดนึงขนาดนั้นมันคือมันไม่นิดนึงอ่ะดิ
ใช่
คือมันค่อนข้างเยอะ
อ่าบางทีมเอ่อผมยกเคสในต่างประเทศหรือว่าอาจจะมีในประเทศก็ได้ไม่แน่ใจอ่ะอย่างเช่นแบบ เฮ้ยชวนเด็กมาจ้างเด็กแข่ง คนละห้าพัน
โคราชเนี่ย
เอาละคนละหมื่นก็ได้อ่ะ
อ่ะ
จ้างเด็กแข่งเอ้ยได้ได้สล็อตมา เทเด็กทิ้งขายแล้วก็ขายสล็อต
โอ้ก็รวยเลยเนี่ย
รวยเลย
ไอ้ไอ้คนไอ้คนรับมารวยเลย
ถูกต้องแล้วเด็กอ่ะ
อืม
งงดิเฮ้ยทำไงวะ
แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบ
ทำไงวะไปยังไงต่อวะ
คือบางคนต้องบอกว่า
งงดิ
หยุดเรียนมา
ใช่บางคนหยุดเรียน
เพื่อมาแข่งเกมเพราะคิดว่าแบบอันนี้สามารถทำเป็นงานหาเงินได้แล้ว
ใช่บางคนก็
อืม
จริงๆอ่ะคนเป็นเด็กอ่ะมักแบบเออใฝ่สูงอยู่แล้วเพ้อฝันนิดนึงแต่ว่า
คือต้องเรียกว่า
คือแบบมันไม่ได้เพ้อฝันหรอกมันก็คือแบบเขาอยากทำในสิ่งที่เขาชอบอ่ะ
อืม ใช่
แต่ว่ามันก็มีคนที่คอยเอารัดเอาเปรียบเขาอยู่เต็มไปหมด อันนี้ไม่ไม่นับกรณีทีมดีนะเดี๋ยวหาว่าผมเหมารวม
อืม อ่าเออใช่
เหมารวมไม่ได้ คือแบบผมไม่ได้เหมารวม
ก็ ก็ต้องระวังดี
ต้องระวังดีๆอันนี้เป็นข้อแนะนำนะฮะ
ๆอืม อ่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ก็เรียกว่า ถามมาเยอะละ
ครับ
รู้ด้านมืดของวงการอีสปอร์ตมาเยอะแล้ว ก็น่ากลัวกว่าที่คิดนั่นแหละ
ครับ แล้วจริงๆก็มีอีกเยอะนะมีอีกเยอะเลยแต่ก็
อืม
ไว้ก่อน
ไว้โอกาสหน้าใช่ไหม
ไว้ก่อนหน้าดีกว่า
แล้วที่จบไปนะครับก็เป็นรายการ The Real Talk นะครับ ใครมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างเลยครับ ส่วนใครที่ชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะมีคลิปวิดีโอมากมายรอคุณอยู่นะครับ